ต้องบอกว่าจากกรณีที่กลายเป็นข่าวเศร้าในวงการบันเทิงค่ะ เพราะว่าทางด้านของพระเอกร้อยล้านอย่างเมฆวินัยไกรบุตรได้มีการเสียชีวิตลงนะคะ คือเดินทางมาถึงวันสุดท้ายก็เป็นพิธีฌาปนกิจคุณเมฆวินัยไกรบุตรแล้วค่ะ คุณเอ๋อรชัญญาเนี่ยก็มีการอุ้มลูกร่ำไห้ส่งสามีเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ แน่นอนว่าคุณเอ๋เนี่ยก็อยู่ในอาการโศกเศร้านะคะ ส่งสามีเป็นครั้งสุดท้ายในวันที่ 25 มีนาคม 2567 ค่ะ ก็จะเป็นพิธีฌาปนกิจของคุณเมฆวินัยไกรบุตรหรือว่านายหัสนัยไกรบุตรพระเอกร้อยล้านค่ะ ก็มีการจากไปอย่างสงบหลังจากที่ป่วยด้วยโรคตุ่มน้ำพองมานานถึง 5 ปีค่ะ มีเพื่อนพ้องคนในวงการบันเทิงจำนวนมากนะคะ ที่มาร่วมส่งคุณเมฆวินัยไกรบุตรเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ โดยทางด้านของคุณเอ๋เนี่ยก็เป็นภรรยาของคุณเมฆมีการถือกระถางธูปในขณะที่ทางด้านของลูกสาวนะคะ ก็ถือลูกของถือเป็นภาพของคุณพ่อก่อนที่จะเข้าสู่พิธีฌาปนกิจค่ะ รวมถึงมีอีกหลายๆโมเมนต์ที่ทางด้านของคุณเอ๋อรชัญญาเนี่ยอุ้มลูกน้อยทั้งน้ำตาเพื่อส่งสามีเป็นครั้งสุดท้าย ลูกคนเล็กก็ถามว่าป๊าป๊าตายหรอ แล้วก็กอดให้กำลังใจคุณแม่เป็นนาทีที่บีบหัวใจมากๆค่ะ เธอก็เชื่อนะคะว่าสามีเนี่ยหมดกรรมแล้วหลังจากที่ขอขมาเสร็จสิ้น แล้วก็ยังรู้สึกว่ามีเขาอยู่ในใจเราเสมอ ทางนี้น้องมาร์คลูกชายค่ะ ก็ได้มีการบวชหน้าไฟเพื่อมีการอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อ ส่วนคุณหนุ่มคงกระพันแสงสุริยะเพื่อนรักของคุณเมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยก็ขออาสาทำหน้าที่เป็นตัวแทนครอบครัวไกรบุตรอ่านประวัติส่งเพื่อนรักเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความอาลัยค่ะ
หนู พี่เดี๋ยวขอทางนิดนึงนะครับ
สองปัจจัยมาด้านที่เอด้านหน้า
พี่เอ๋เชิญท่านนี้